สวัสดีพี่น้องนักเลงทำกินทุกท่านนะฮะ ขอบคุณทุกๆแรงใจนะครับที่คอยสนับสนุนกันเรื่อยมานะฮะ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ อ่ะเข้าเรื่องดีกว่าวันนี้ผมจะพามาดู แปลงผักนะฮะ ปลูกก่อนฤดูนะฮะมันจะได้ราคานะครับ นี่นะฮะ อันนี้ ฟักอ่อนนะครับ มันเรียกไม่เหมือนกันนะฮะมันเขาเรียกอะไรนะฟัก ฟักมุ่น ฟักเขียวฟักอ่อนหรืออิมุ่นนะฮะที่นี่เขาเรียกอิมุ่นนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่แปลงของผมนะฮะเป็นของพี่ชายนะครับ โน่นนะฮะ ไถรถอยู่นะฮะ ลงคู่กับแตงโมอ่อนนะครับ ช่วงนี้ราคาดีนะฮะ อันนี้แตงโมอ่อนนะครับ เริ่มเป็นลูกมั่งแล้วนะฮะ นี่นะครับ นะฮะ ฟักมุ่นนี่ ให้ผลผลิตดีนะครับ บวกกับรายได้ เวลาช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตผมว่ามันคุ้มดีนะครับผมผมเคยทำนะครับตัวนี้ปีนี้ผมไม่ได้ทำเพราะว่า ผมปลูกมันกับอ้อยเยอะครับต้องไปดูแลตรงนั้นนะฮะปกติผมจะปลูกทุกปีเหมือนกันนะครับ นี่ครับ หลังตกพุ่มนะฮะ ถ้าปลูกช่วงนี้ อีกสิบห้าวันนี้ก็เก็บได้นะครับออกลูกนะฮะ ปลูกช่วงนี้มันจะดีอย่างครับก่อนฤดูราคามันจะสูงนะประมาณ กิโลละสิบสี่บาทนะครับ แตงโมอ่อนนะครับ พี่ชายผมเขาทำผักหมุนเวียนตลอดทั้งปีนะฮะ เนื้อที่ประมาณ สิบสี่ไร่นะฮะ ตกพุ่มแล้วกำลังสวยนะฮะอีกสิบห้าวันก็เก็บได้แล้วเนี่ย แต่แตงโมอ่อนนี้เก็บได้แล้วนะครับเขาเริ่มเก็บไปมั่งแล้ว ตอนนี้ราคา แตงโมอ่อน ตอนนี้ น่าจะร้อยถุงละร้อยสามสิบบาทครับเขาทำเป็นถุงสิบกิโลนะฮะ ใช้ผ้ายางปูนะครับ เพื่อที่ไม่ให้ หญ้ามันขึ้นหน้าร่องนะฮะ อันนี้เก็บได้แล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับ แตงโมอ่อน แตงโมอ่อนนี่ใช้เวลาสี่สิบห้าวันนะครับ เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะฮะ นี่ ช่วงนี้มันยัง ใหม่อยู่นะครับวันหนึ่งก็ได้ไม่กี่ถุงฮะ ต้องให้ผ่านไปสักสัปดาห์หนึ่งนะครับ ถึงจะได้เยอะนะฮะ นี่ก็ ฟักอ่อนฮะหรืออิมุ่นนะครับที่นี่เขาเรียกกันอิมุ่นนะฮะ ฟักมุ่นหรืออิมุ่นฮะ ผมเคยทำนะครับเห็นเงินนะฮะอิมุ่นเนี่ยครับ ผมเคยปลูกแค่ไร่เดียวนะมัน ปลูกพื้นที่หนึ่งไร่ครับ หักต้นทุนแล้วเหลือสองหมื่นกว่าบาทนะครับใช้เวลาแค่หกสิบวันนะฮะ โอเคครับ ให้พี่เขาทำรุ่นนะฮะ ขยันนะครับพี่ชายผม ทำรุ่นนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ ใช้ผ้ายางคลุมนะครับ นี่ก็ใช้ รถอีต๊อกนะฮะ กำจัดวัชพืชนะครับ มุดเข้าไป ที่นี่ขายดีนะครับ อิมุ่นกับแตงโมอ่อนนี้ เรามีตลาดศูนย์ฮะที่กำแพงเพชรส่งออกได้ตลอดนะครับ มันก็เพิ่งหยอดไปนะฮะ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะฮะ สำหรับเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่ครับที่แวะเข้ามานะฮะ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ